ข้างหน้าตรงกลางมีใครไหมต้องเลี้ยงมาเองและยิงลูกนี้โอ้โหไปติดเซฟของทางเดโต้
สัญญาณมายิงลูกนี้แล้วโอ้โห ยังปัดมือเดียวออกไปได้นะครับธีรัตน์นาคชำนาญ
เอาครับโชจีฮุนซัดเลยครับลูกนี้เอาตรงกรอบ ปัดชนเสาแล้วบอลออกนะครับ
ชนุกูลเล็งเปิดเข้ามาธีรเทพสะบัดตรงนี้โอ้โห ไม่ถ้าไม่ตรงตัวชนะไทยนี่เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
พิสั้นเข้าซ้ายแล้วกดเลยครับโอ้โห มือแทบแตกครับวรวุฒิ โอ้ปัดไป ออกหลังไปได้อีกครั้งหนึ่ง แต่มุมของอรรถวิทย์มาเสาแรกแล้วจังหวะนี้ได้ยิงบนเส้นครับโอ้โห